ครับวันนี้วันที่ สิบห้า นะครับพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมวันนี้พามาชมบรรยากาศในบขสสุรินทร์ครับผมกับช่องของหมายซิวสุรินทร์ครับผม ลูกหลานชาวสุรินทร์ครับผมวันนี้มาพามาเที่ยว พามามาดูบรรยากาศในการเดินทางวันวิสาขบูชาวันหยุดนะครับผมวันนี้วันหยุดวันที่ สิบห้า วันเสาร์ด้วยเนาะพรุ่งนี้ชดเชยอีกหนึ่งวัน ก็มาดูบรรยากาศในบขสด้วยกันครับเชิญเชิญครับผมเพื่อนๆมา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 ดูบรรยากาศมามามา ภาพสวยๆผมภาพสวยๆพามาชมบรรยากาศเนาะ ในบขสก็จะเงียบครับผมเช้าๆประมาณอ่าหกโมงหกโมงครึ่งครับผมวันนี้ตื่นแต่เช้าผมมาดู ภาพการเดินทางของ พี่น้องชาวสุรินทร์ครับผมวันนี้รถวาปีครับผมวาปีสุรินทร์ขอนแก่นครับผมไปขอนแก่น รถมีขอนแก่นไปกี่เที่ยวเนาะขอนแก่น เด็กมขเด็กสารคามครับผมเปิดเทอมยังเนาะ เนี่ยเวลาตั้งแต่ตีสามครึ่งนะครับผม ตีสามครึ่งเที่ยวท้ายบ่ายสองโมงเนาะเจ็ดเที่ยวครับผมตามนี้เลยนะครับไปขอนแก่นไปบุรีรัมย์ขอนแก่นสารคามครับผมโลตัสเข้ากรุงเทพครับผม จากสุรินทร์ไปกรุงเทพครับผมตามนี้นะฮะกรุงเทพมาสุรินทร์นะครับตามนี้เลยเที่ยววิ่งตามนี้นะฮะของโลตัสทัวร์บ่ายโมงสี่ห้าสามทุ่ม สวัสดีผมสวัสดี รถเข้ากรุงเทพนะรถสวัสดีสวัสดีสุรินทร์ครับผมสวัสดีสุรินทร์ก็ตามนี้เลยครับอ่านี่รถเหลือง Yellow Bus ครับผมเบอร์โทรตามนี้นะฮะไปชลบุรีพัทยาศรีราชาระยองตามนี้เลยชลบุรีพัทยาระยองผมเที่ยวทะเลฝั่งอันฝั่งอ่าวไทยฝั่งเนี้ย โรงงานอุตสาหกรรมระยองทางนี้ครับผม มาบตาพุดอ่าอันนี้ไปศรีสะเกษห้วยทับทันสำโรงทาบอุทุมพรพิสัยเนาะ ไปเส้นนี้ตั้งแต่หกโมงถึงห้าโมงสภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้ผมเงียบๆครับผม เช้าๆก็ยังเงียบ นี่รถโคราชครับผมสุรินทร์ไปโคราชเริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งเนาะเที่ยวท้ายสี่โมงเย็นครับผม ประมาณนี้ภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้การเดินทางก็เงียบครับผมวันวันพระวันนี้วันหยุดอีกวันหนึ่งอันนี้ของใครเนาะอันนี้ของ ช่องจอมครับผมช่องจอมเปิดด่านแล้วนะครับผมช่องจอมมีตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งห้าโมงเย็นครับผม สิบเจ็ดจุดสามสิบ ครับช่องจอมครับ อันนี้รถไปไหนเนาะรัตนท่าตูมมีแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเด้อ อันนี้รถอะไรเนี่ยรถอะไรโคราชโคราชหกโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นครับผม อ่าถึงสี่โมงครึ่งครับผมจากสุรินทร์ไป สุรินทร์โคราชหนองกี่นางรองประโคนชัยไปเส้นนู้นสายยี่สิบสี่ครับผมมีร้อยเอ็ดครับผมร้อยเอ็ดเที่ยวแรกเก้าโมงสี่สิบห้าครับผม เก้าโมงสี่สิบห้า สุรินทร์สุรินทร์ตีห้าสิบห้าเที่ยวแรกครับผมเที่ยวสองเก้าโมงสี่สิบห้าบ่ายสามโมงสิบห้าสิบหกสี่สิบสี่หกครึ่งครับผมสุวรรณภูมิ ชินเกียรติ สมบัติอ่าสมบัติมีกี่ทุ่มเนาะสมบัติ มีสามทุ่มสามทุ่มครึ่งสามทุ่มสี่สิบห้าสี่ทุ่มครับผมไปทานข้าวค่ะจองตั๋วได้นะคะโทรเบอร์นี้นะคะ อ่าชินเกียรติชินเกียรติทัวร์ชินเกียรติทัวร์ ชินเกียรติครับผมชินเกียรติไปภูเก็ตไปใต้ครับผม ตามนี้เลยนะครับชินเกียรติ นี่ไหนเนาะนครชัยนครชัยไปกรุงเทพไประยองไปเชียงใหม่เชียงรายครับผม ไปทะเลไปพัทยานครชัยแอร์ครับผมนครชัยแอร์ อันนี้ตื่นแต่เช้าแล้วผัดกันทั้งคืนครับผมนครชัยทำงานทั้งวันทั้งคืนครับผมรถเยอะครับผมครับประมาณเข้าเวรกันผัดกันทั้งคืน ทำงานหนักครับนครชัยแอร์ ครับประมาณนี้ครับผมภาพบรรยากาศเช้าๆหกโมงครึ่งครับผมกับช่องใหม่ซิลสุรินทร์ไทยแลนด์ อ่าอันนี้เจ้าหน้าที่ขนส่งนะครับมานั่งรอแล้วมานั่งรอตรวจสภาพรถตื่นแต่เช้าเลยเข้าเวรครับผมกระทรวงเดียวฮะต้องเข้าเวรกระทรวงคมนาคมต้อง เจ้าหน้าที่ขนส่งมานั่งเฝ้าครับผม อ่านี้ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ตื่นแต่เช้าเลยคอยบริการเต็มที่ผม อ่าไทยแลนด์ไทยแลนด์ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ world class ครับผม <laughs> The world the world งามดังระดับโลกขอบคุณครับที่รับชมช่องใหม่ซิลสุรินทร์ไทยแลนด์บ๊ายบาย